สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปางก็จะพามา รีวิว ชม ไม้มงคลบอนสีแบบเพลินๆนะคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะค่ะเดี๋ยวแม่ปางก็จะพาไปชมเลยนะคะไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆกระถางนี้ก็จะเป็น แก้วสารพัดนึกนะคะ กระถางนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ โอ้ใบเขา ยาวเหลียวนะคะเพื่อนๆ สีสวยใบเข้มค่ะนี่ค่ะ ใบมันเงาเลยนะคะ ดูก้านเขาค่ะแข็งแรงมากเลยนะคะ ก้านใหญ่ก้านโตค่ะเห็นไหมคะ กระถางนี้แม่ปางก็จำไม่ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ไม่รู้ว่าอโกนิมาชนิดไหนนะคะ จำชื่อเขาไม่ได้ค่ะ เขาก็แทงหน่อออกมาเห็นไหมคะ สองหน่อเลยค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในตระกูลอโกนิมานะคะเพื่อนๆ ค่ะนี่ก็อีกกระถางหนึ่งนะคะ แก้วสารพัดนึกค่ะ ตัวนี้แม่ค้าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะคะนี่ค่ะ แต่สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนของปลอมเลยนะคะเพื่อนๆเหมือนพลาสติกเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆกระถางนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นแสงจันทราหรือเปล่านะคะ แม่ปานถ้าแม่ปานพูดผิดก็ขออภัยนะคะ กระถางนี้ช้างแดงค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมณีแดงนะคะ มณีแดงค่ะ กล้วยไม้เป็นดอกต้นเดียวนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ยังไม่ทันออกดอกค่ะ กวักมรกตนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ก็เป็นอโกนิมาเช่นกันค่ะ แต่แม่ปานจำชื่อเขาไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นแสงจันทราค่ะ แก้วสารพัดนึกตัวผู้ค่ะ นี่ก็จะเป็นแสงเงินแสงทองนะคะ สวยมาก เห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นว่านนางคุมนะคะ เสน่ห์จันโกเมนค่ะ เพิ่งแทงหลอดนะคะเพื่อนๆ เศรษฐีก้านทองค่ะ พุ่มใหญ่มากออกดอกเห็นไหมคะเพื่อนๆดอกเขานะคะ สวยมากเลยค่ะ ก้านเขาก็จะเป็นสีทองค่ะ เห็นไหมคะ เสน่ห์จันแดงค่ะ พุ่มใหญ่มากใบใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆ พุ่มใหญ่มาก ใบ แก้วสารพัดนึกกระถางนี้ใบใหญ่มากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ยาวด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่นางไหมค่ะใบใหญ่มากเช่นกันค่ะโอ้โหใบอะไรจะใหญ่ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆใหญ่จริงๆค่ะ แทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นใหญ่ก้านแข็งแรงมากค่ะ ลูกไม้ป่าก้านดำกระดูกแดงนะคะ เงาะถอดรูปนะคะ สีสวยมากค่ะ ออมเพชรค่ะ เป็นพุ่มใหญ่ด้วยนะคะสวยค่ะ ฤาษีผสมนะคะ สวยมากค่ะ นารายเรืองภพนะคะเพื่อนๆ ใบใหญ่ ใบโตมากเลยค่ะ แทงหลอดออกมาเห็นไหมคะ พุ่มใหญ่พุ่มโตค่ะ ตะละแม่กุสุมานะคะ พุ่มใหญ่มาก สีสวยด้วยค่ะ ลายเข้มนะคะ ร่อนทองค่ะ สหัสเดชะค่ะนี่ค่ะ ใบใหญ่มากเพื่อนๆนี่ไหมคะ ใบใหญ่ใบยักษ์ค่ะ ขาวนวลสะอาดหูสะอาดตาค่ะ สวยจังเลยค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ สีชัดเจนด้วยค่ะ สีแจ่มสีชัดเจนค่ะ ชายชนแผลงนะคะ พุ่มใหญ่พุ่มโตค่ะ ว้าวช้างเผือกใบบัวยิ่งสี สีแจ่มชัดเจนด้วยค่ะ สวยมากค่ะเป็นพุ่มใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสวย ออกแดงนะคะ สวยมากเลยค่ะ อีเหนาค่ะ โอ้โหพุ่มใหญ่มากค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะแทงหลอดออกมา สองใบเลยค่ะใบใหญ่มาก สวยด้วยค่ะ สาวน้อยป่าแป้งค่ะนี่ก็กำลังแตกกอออกมาเพียบเลยนะคะ สาวน้อยป่าแป้งค่ะ ง้อถอดรูปนะคะ ฮกหลงค่ะมีหลายกระถางมากเลยค่ะ กุมภกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาก็จะมีหูนะคะ หูเขาค่ะเห็นไหมคะหูใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ หูใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นใบใหม่ของเขานะคะ โรยล้วนฟ้าค่ะ สีแดงแป๊ดเลยค่ะใบใหญ่มาก ไก่ตัวงามค่ะ สวยเช่นกันค่ะ หงเหินค่ะ กำลังแทงหลอดนะคะเห็นไหมคะหลอดใหญ่ด้วย ปีกกินนารีค่ะ เสือพาน เสือพานนะคะ กระถางนี้ค่ะ ใบใหญ่ใบโตด้วยค่ะ ใบนี้ก็จะเป็นใบเก่าเขานะคะ ค่ะ คลิปนี้แม่ปางก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปางก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ